สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมารีวิวเป็นตัวชุดไขควง HORUSDY รุ่น เอส ดี วาย เก้าสี่หนึ่งสองสี่ สามสิบเอ็ด ตัวชุด ตัวไขควงก็จะเป็นแบบ top ซ้าย top ขวาได้นะครับ อันนี้ลูกค้าก็หมุนปรับตรงนี้ได้เลยเนี่ย ตรงตัวสีดำๆนะครับ หัวแม่เหล็ก เปลี่ยนดอกง่ายมากๆเลยนะครับ ตัวนี้แค่ถอดแล้วก็ใส่ลงไป อันนี้ไม่ต้องขันล็อกเลยนะครับ นี่ แอดมินปล่อยมือลงไปเลย มันก็ดูดติดเลย แบบนี้นะครับ แล้วก็เราก็มาหมุนเปลี่ยนขันดอกเข้านะฮะ ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะเล็กกระทัดรัดนะครับพกพาง่าย จับถนัดมือด้วยนะครับ ตรงตูดนะครับจะสามารถใส่ดอกสำรองได้ทั้งหมดสามดอกนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่ไม่ต้องการพกไปทั้งกล่องนะครับ ก็เลือกใส่ไปเฉพาะดอกที่สำคัญสำคัญนะครับ แบบนี้แล้วก็ปิดฝา